แล้วเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเกิดขึ้นจริงกับคนรอบข้างของผม และผมก็อยู่ในสถานที่นั้นๆด้วยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นผมยังทำงานอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต แล้วแน่นอนเลยว่าวิกฤตการณ์อันใหญ่หลวงตอนนั้นเนี่ยก็คงไม่พ้นโควิด สิบเก้า หลายๆคนก็ต้องตกงาน ธุรกิจบางแห่งก็ต้องปิดตัวลงนะครับ ส่วนตัวผมเองที่ทำงานเป็นนักดนตรีเนี่ยก็คงไม่ต้องถามว่าได้ทำงานต่อไปหรือเปล่า ไม่รอดเช่นกัน ณ ตอนนั้นเนี่ยที่อยู่ของผมมันก็จะเป็นบ้านคูหาสองชั้นนะครับ แล้วค่าเช่ามันก็ถือว่าเอาเรื่องเลย และเมื่อผมไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ย แน่นอนครับว่าผมก็จ่ายไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจจะย้ายจากบ้านคูหาสองชั้นไปอยู่เป็นคอนโดแทนนะครับ และนี่แหละมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวต่อจากนี้นะ วันที่ย้ายของเนี่ย ผมก็ได้โทรบอกคนรู้จักเพื่อนๆพี่น้องเนี่ยให้มาช่วยขนกันนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสี่คนหลักๆ เราก็ย้ายของกันไปตามปกตินี่แหละ แต่รุ่นน้องของผมคนหนึ่งเนี่ยมีชื่อว่าน้องนัน เขาได้พาแฟนมาด้วยนะครับ ตอนนั้นก็ขนของไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ มันก็เหลือแค่ของเล็กๆต่างๆที่ยังไม่ได้เอามา แล้วมันก็จะมีเพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่เป็นนักดนตรีด้วยกันเนี่ย มีชื่อว่าเจมส์ ระหว่างที่กำลังขนของแล้วจัดของอยู่ที่คอนโดเนี่ย เขาได้วิดีโอคอลคุยกับแฟนไว้ตลอดเวลาเลยนะ ก็ทำนองว่าแฟนเขาก็ห่วงนั่นแหละว่าแกไปขนของจริงหรือเปล่าหรือว่าไปไหนกันแน่นะ ในระหว่างที่ผมกำลังจัดของให้มันเข้าที่เข้าทางเนี่ย สายตาก็หันไปเห็นในจอโทรศัพท์ของเจมส์นะครับ ผมสังเกตว่าแฟนของเจมส์มีท่าทางแปลกๆไป จากที่เคยพูดมากหรือว่าคุยกับแฟนตัวเองผ่านโทรศัพท์นะ ตอนนี้เขาได้นั่งนิ่งๆ แล้วก็เหมือนจ้องมองอะไรสักอย่างอยู่ในห้องของผมเนี่ย แต่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับ ผมก็ได้แต่เก็บความสงสัยนี้เอาไว้คนเดียว พอผ่านไป สี่ห้า วันเนี่ย มันก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย พอมาวันหนึ่งเนี่ย เจมมันก็มาบอกผมว่าตอนนี้มันก็ได้ทำงานแล้ว เพราะว่ามันมีร้านดนตรีบางร้านที่เปิดใช้บริการแล้วนะครับ มันก็ได้ไปเล่นประจำที่นั่นเนี่ย ผมก็เลยบอกมันว่า งั้นก่อนมึงไปทำงานเนี่ย มึงก็มานั่งในห้องกูสักวันนึงก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วในกลุ่มของผมเนี่ยมันก็จะเป็นสายเขียวกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะมีมานั่งล้อมวงแล้วก็เล่นเกมกัน แล้วก็แบบนั้นแหละ และพอตกประมาณสี่ทุ่มกว่านะ วันนั้นเจมมันก็ได้มาที่ห้องผมนะครับ แล้วก็พาแฟนมาด้วย ก็คือผู้หญิงที่อยู่ในวิดีโอคอลคนนั้นนั่นแหละครับ ระหว่างที่กำลังเล่นเกมกันอยู่เนี่ยแฟนเจมมันก็ได้พูดมาคำหนึ่งว่า ผู้หญิงคนนั้นดูท่าทางน่ากลัวมากเลยนะ ที่มากับแฟนของน้องนันน่ะ แล้วการที่แฟนของเจมมันพูดแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าวันที่ย้ายห้องวันนั้นเนี่ย มันก็ต้องมีผู้หญิงสองคนแน่ๆผมเองก็นั่งนึกอยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกไปว่า วันนั้นก็มีแค่แฟนน้องนันคนเดียวนะที่เป็นผู้หญิง แฟนเจมมันก็เถียงขาดใจเลยว่าไม่ ยังมีผู้หญิงคนนึง เธอบอกว่าเธอเห็นผู้หญิงคนนี้อยู่ในห้องตั้งนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ไปไหนด้วย เมื่อผมได้ยินดังนั้นเนี่ยก็ถึงกับวางมือถือที่เล่นเกมอยู่ทันทีเลยนะครับ แล้วก็ยิงคำถามไปหาแฟนในเจมเยอะมากเลย ผมก็ได้ถามแฟนเจมว่า แล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขามีลักษณะหน้าตายังไง ใส่เสื้อใส่กางเกงชุดอะไร ด้วยความอยากรู้นะครับ และแฟนเจมก็บอกมาว่าเป็นผู้หญิงที่สวยหน้ารูปไข่ แล้วก็หุ่นดีเลยแหละ ถ้าให้นึกภาพก็เป็นเหมือนผู้หญิงที่รักการออกกำลังกายดูแลสุขภาพอะไรพวกนี้แหละครับ ผมถามว่าแล้วเขาทำยังไงเขาไปนั่งตรงไหน แฟนเจมมันก็บอกมาว่า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ตามแฟนน้องนันอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าแฟนน้องนันจะเดินไปนั่งที่ไหนเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นก็จะเดินไปนั่งด้วยข้างๆนะ แต่มันก็ผิดสังเกตตรงที่ เขาไม่ได้พูดอะไร แล้วก็เหมือนจะไม่มีใครพูดอะไรกับเขาเลย มันก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่า วันนั้นมันก็มีแค่แฟนน้องนันคนเดียวที่เป็นผู้หญิงเนี่ย และเพื่อนผมคนอื่นๆเนี่ยมันก็คงไม่ได้มองเห็นผู้หญิงคนนั้น นอกจากแฟนในเจมคนเดียวนะ ผมกับเจมก็เลยคุยกันเลยนะว่า สงสัยน่าจะเป็นผีผู้หญิงหรือว่า วิญญาณที่ตามแฟนไอ้น้องนันมาหรือเปล่า เพราะท่าทีของเขาเนี่ยที่ตามติดตัวแฟนน้องนันตลอดเนี่ยมันไม่น่าจะใช่วิญญาณที่อยู่ในห้องนี้แล้วนะ มันก็น่าจะมาจากข้างนอกแล้วก็ตามแฟนไอ้นันมาอยู่แบบนั้นนะนะ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้ผมก็ไม่ได้เอาไปบอกน้องนันนะครับ ผมตัดสินใจที่รับฟังแล้วแล้วก็เงียบไปเลย เพราะผมเองก็คิดว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ และจากนั้นเนี่ย ผมก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆนะครับ ตลอดเวลาที่ผมอยู่คนเดียวเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรผิดแปลกไป หรือว่าไม่เคยเจออะไรเลยสักครั้งครับ แต่พออยู่ไปนานๆเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือความเหงา ผมเลยตัดสินใจโหลดแอปหาคู่มาเล่นนะครับตอนนั้นจะเป็นแอปที่มีตัว โอ นำหน้าแต่ไม่กล้าบอกชื่อเต็มนะกลัวจะโดนฟ้อง หลังจากเล่นไปได้สักพักเนี่ยผมก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ พูดตรงๆเลยว่าโดนสเปคผมมากๆเราก็คุยกันได้ประมาณเดือนหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการนัดเจอกันนะครับไปทานข้าวด้วยกัน แล้วก็มาดูหนังด้วยกันในห้องของผม จนแล้วจนรอดเนี่ย เราสองคนก็ตัดสินใจคบกันเป็นแฟนนะครับ พอหลังจากวันนั้นเนี่ย เธอก็มาที่ห้องผมบ่อยขึ้นนะครับแทบจะวันเว้นวันเลย จนมาถึงวันที่แฟนผมตัดสินใจจะมาอยู่กับผมแบบถาวรนะครับ และวันนั้น แฟนผมก็ได้ย้ายของใช้ส่วนตัวเข้ามาที่ห้อง แล้วเราก็ได้มีการทำความสะอาดห้องนะ นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ว่าทำความสะอาดแบบจริงจังเลยนะ เพราะเหมือนผมเนี่ยเป็นผู้ชายมันก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรพิถีพิถันขนาดนั้นนะครับ แต่พอแฟนผมมาอยู่ด้วยเนี่ยก็ต้องรื้อเฟอร์นิเจอร์เอาโซฟาเอาอะไรออกมาแล้วก็ทำการถูพื้นฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็เกือบจะเป็นวันที่ปกติอยู่แล้วเชียว แต่บังเอิญว่า ในตอนที่ผมกำลังเลื่อนโซฟาออกมา ผมดันไปเจอกับเหรียญอะไรบางอย่างนะครับเป็นเหรียญของไทยนี่แหละ แต่มันเป็นสภาพที่เก่ามากๆแบบขึ้นสนิมแล้วนะ ในตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่า เจ้าของห้องเขาทำตกไว้หรือเปล่า แต่บังเอิญว่า ไอ้จุดที่เหรียญมันอยู่เนี่ย มันคือการเอาไปตั้งไว้แบบตั้งใจนะครับเพื่อนๆผมก็เริ่มเอะใจแล้วนะ ก็เลยเรียกแฟนมาดู แฟนผมก็ไม่ได้พูดอะไรนะแต่หน้าตาของเธอก็เหมือนจะรู้อะไรบางอย่าง จากนั้นเนี่ยผมก็เอาเหรียญนั้นไปวางไว้ข้างๆทีวีนะครับ แล้วมันก็ยังไม่ได้จบแค่นั้นนะ ตรงตู้ที่ตั้งทีวีเนี่ยมันจะเป็นตู้แบบ built-in นะครับ แล้วด้านบนมันก็จะเป็นล็อกวางของอีกหลายช่องเลย แล้วมันก็จะมีล็อกวางของชั้นบนเนี่ยที่สูงประมาณสองเมตรเนี่ยก็ต้องเอื้อมมือขึ้นไปกวาดขยะนะครับ ระหว่างที่ผมกำลังใช้ผ้าชุบน้ำไปเช็ดๆอยู่เนี่ย มันก็ได้มีเสียงเหมือนอะไรไปกระทบกับตู้นะครับ แล้วเมื่อหยิบมันมาเนี่ย ปรากฏว่ามันก็เป็นเหรียญอีกเช่นเคย แล้วก็มีสภาพที่ขึ้นสนิมไม่ต่างกัน ผมก็คิดว่าแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะปกติเท่าไหร่แล้วแหละ ก็เลยทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะเผื่อว่าจะเจอเหรียญต่อไปอีก และแน่นอนครับว่ามันยังมีอีก ไม่ว่าจะเป็นตู้บนซิงค์ล้างจานใต้เตียง หลังตู้เสื้อผ้าบนตู้เสื้อผ้า พูดง่ายๆก็คือทุกมุมห้องเนี่ย ในมุมที่เราไม่คาดคิดหรือว่าในมุมที่เราไม่ได้สำรวจเนี่ยมันจะมีเหรียญตั้งอยู่หมดเลยนะครับ แต่เมื่อเห็นดังนั้นแล้วเนี่ย แฟนผมก็ไม่ได้พูดอะไร เราก็ทำความสะอาดกันต่อไป หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่แฟนผมไม่เคยบอกผมเลยต่างหาก หลังจากนั้นเป็นต้นมา ผมกับแฟนก็ใช้ชีวิตกันไปเรื่อยนะครับ จนมาเข้าประมาณเดือนที่สาม มีอยู่คืนหนึ่งตอนนั้นประมาณตีหนึ่งหรือตีสองกว่าจะได้ ผมกับแฟนก็นั่งดูซีรีส์กันอยู่ แต่ผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมไปซื้อน้ำแข็ง ผมก็เลยขอตัวลงไปซื้อน้ำแข็งที่ร้านสะดวกซื้อด้านล่าง ส่วนแฟนผมก็นั่งดูซีรีส์ต่อ แล้วในระหว่างที่ผมกำลังจะจ่ายตังค์อยู่เนี่ย แฟนผมก็รีบโทรมาหาเลย แล้วก็รีบบอกว่าเสร็จแล้วยัง ให้รีบกลับมาห้องได้แล้ว ไอ้ผมเนี่ยก็คิดว่าสงสัยแฟนอยากจะดูซีรีส์ต่อหรือว่าอาจจะง่วงนอนแล้วหรือเปล่า แล้วก็รอนอนพร้อมกัน ผมก็รีบกลับมาที่ห้องนะครับ เมื่อกลับมาถึงเนี่ย มองดูที่ห้องรับแขกห้องแรกเนี่ย ทีวีมันก็ปิดไปแล้ว แล้วก็แฟนผมก็ไม่ได้นั่งอยู่ที่โซฟาแล้ว พอเปิดประตูห้องนอนเข้าไปเนี่ย ปรากฏว่าแฟนผมก็นั่งอยู่บนเตียงนะ ผมก็ถามเธอว่าเป็นอะไร เธอก็ไม่ได้พูดอะไร แต่อยู่ดีๆเธอก็พูดขึ้นมาเองว่าเห็นผู้หญิง ผมก็ถามว่าผู้หญิงที่ไหน เธอบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ในห้อง ก่อนอื่นผมต้องขอบอกลักษณะห้องไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนต้นคลิปก็ไม่ได้บอกว่าลักษณะห้องนี้เป็นยังไง ถ้าเราเปิดประตูเข้ามาจากด้านนอกเนี่ย ห้องแรกมันก็จะเป็นห้องรับแขกนะ โดยที่มีทีวีอยู่ซ้ายมือ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นโต๊ะ แล้วก็ขวามือจะเป็นโซฟานะครับ ส่วนตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะอยู่ผนังฝั่งเดียวกับประตู แล้วก็จะมีชั้นวางรองเท้าติดอยู่กับตู้เสื้อผ้า ส่วนห้องด้านซ้ายที่อยู่ห้องถัดไปจากทีวีเนี่ย มันก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ จะพูดง่ายๆก็คือ ผนังของทีวีกับผนังของห้องน้ำอ่ะก็คืออยู่ติดกัน แล้วห้องถัดไปต่อจากห้องรับแขกเนี่ยก็จะเป็นห้องนอน ส่วนอีกผนังหนึ่งของห้องนอนเนี่ยที่อยู่ฝั่งเดียวกับห้องน้ำก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็ระเบียงครับ แฟนผมได้บอกว่าระหว่างที่กำลังดูหนังอยู่เนี่ย มันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาจากฝั่งระเบียง แล้วก็เดินเข้าไปในห้องน้ำ โดยเป็นการเดินที่ไวมาก แต่ด้วยสายตาที่เธอกำลังมองทีวีอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะไวแค่ไหน มันก็สามารถมองเห็นคนเดินได้อยู่ดี เมื่อเธอเห็นดังนั้นเนี่ย เธอคิดว่าเธอตาฝาด เพราะบางทีอาจจะเกิดมาจากการที่เราจ้องมองทีวีเป็นเวลานานๆก็ได้นะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะดิครับ ในระหว่างที่เธอกำลังตั้งใจดูหนังอยู่เนี่ย หางตามันก็เห็นเหมือนว่ามีอะไรขยับอยู่ด้านขวา แล้วเมื่อเธอพยายามหันตาไปดูเนี่ย ปรากฏว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งโผล่หัวออกมาจากประตูห้องน้ำ แล้วก็หันมามองเธอแบบหน้านิ่งๆนะครับ ตอนนั้นเธอตกใจมาก ทำอะไรไม่ถูก ขามันก็ก้าวไม่ได้นะ เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ย ในหูของเธอมันวิ้งไปหมดเลย ไม่ได้ยินเสียงจากทีวี เหมือนประสาทการรับรู้ของเธอเนี่ยมันหยุดไปชั่วขณะนะ สายตาก็จ้องมองผู้หญิงคนนั้นอยู่โดยที่ไม่สามารถละสายตาไปได้ แล้วจากที่ผู้หญิงคนนั้นโผล่มาแค่หน้าเนี่ย สักพักเธอก็เดินออกมาจากห้องน้ำ ซึ่งมันทำให้เห็นว่าเป็นผู้หญิงที่สวย หุ่นดี รูปร่างสวย ผิวขาว ถือว่าเป็นคนหน้าตาดีมากๆเลยครับ เมื่อเธอเห็นดังนั้นเนี่ย เธอก็รีบตัดสินใจวิ่งเข้าไปนั่งในห้องนะครับ แล้วก็ปิดประตูอย่างรวดเร็ว โดยที่ยังไม่ได้ปิดทีวีเลย และเมื่อผมได้ฟังเรื่องดังกล่าวเนี่ย ผมก็เลยคุยกับแฟนว่า เอ๊ะ มันน่าจะเป็นเจ้าของห้องคนเก่าหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าที่ที่นี่ก็ได้นะ แต่รูปลักษณ์และการแต่งตัวของเขาเนี่ย ดูยังไงก็ไม่เหมือนเจ้าที่นะครับ และความคิดเดียวในหัวเนี่ยก็คือ หรือว่านี่จะเป็นเจ้าของห้องคนเก่ากันแน่ และมันก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งของห้องนะครับที่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เนี่ย ผมไม่เคยได้เปิดไปสำรวจเลย นั่นก็คือตู้ใต้ซิงค์ล้างจานนะครับ เพราะว่าเมื่อตอนผมอยู่คนเดียวเนี่ย ผมเป็นคนทำอาหารไม่เป็น ส่วนใหญ่ก็สั่งมากินนะครับ แต่หลังจากที่แฟนมาอยู่ด้วยเนี่ย มันก็ได้มีการซื้อวัตถุดิบมาทำกับข้าวกินเองที่ห้องนะครับ และเมื่อถึงวันนั้นเนี่ย ผมก็ได้ไปสำรวจพวกตู้ในครัว โดยเฉพาะที่เก็บของที่อยู่ใต้ซิงค์ล้างจาน เมื่อเปิดออกมาเนี่ย ปรากฏว่ามันโล่งนะครับ แต่มันมีสิ่งของอยู่ชิ้นหนึ่งที่ตั้งอยู่ นั่นก็คืออุปกรณ์ออกกำลังกาย ที่มันจะเป็นเหมือนล้อวงกลมล้อเดียว แล้วก็จะมีที่ให้มือจับซ้ายขวานะครับ ผมก็เรียกไม่เป็น ซึ่งมันน่าจะเป็นที่บริหารกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้อง สิ่งสิ่งนี้มันตั้งอยู่ตรงนั้น เมื่อผมกับแฟนเห็นดังนั้นเนี่ย มันก็อดคิดไม่ได้นะครับ ว่าผู้หญิงที่แฟนเห็นในห้องเนี่ย ที่มีรูปร่างเหมือนผู้หญิงที่รักสุขภาพเนี่ย แล้วกับของชิ้นนี้ที่มันตั้งอยู่ตรงหน้าเนี่ย มันอาจจะเป็นของของเขาหรือเปล่า แต่พอย้อนกลับไปในวันที่ผมมาทำสัญญาที่จะเช่าห้องห้องนี้เนี่ย วันนั้นก็มีทั้งเอเจนต์แล้วก็เจ้าของห้องนั่งอยู่ด้วยนะครับ มันก็เลยเกิดความสงสัยว่า เจ้าของห้องเขาก็ยังอยู่นี่นา และผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่ หรืออาจจะเป็นพี่น้องที่เขาเป็นหุ้นส่วนกันในการซื้อห้องห้องนี้ ผมก็ไม่อาจจะรู้ได้นะครับ แต่ด้วยความที่แฟนผมเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรมากมาย เราสองคนก็เลยตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กันต่อไป จนมาวันหนึ่งเนี่ย ผมก็ได้มีงานแทนนะครับ ไปเล่นดนตรีที่ร้านร้านหนึ่งในตัวเมือง ทำให้แฟนผมต้องอยู่ที่ห้องคนเดียว ระหว่างที่เธอกำลังรอผมกลับมาเนี่ย เธอก็ได้ทำกับข้าวรอผมไว้นะครับ แล้วในช่วงระหว่างที่เธอกำลังยืนทำกับข้าวอยู่เนี่ย ตอนนั้นแฟนผมก็ได้จะไปหยิบของในตู้เย็นนะครับ ก็เท่ากับว่าจากที่ยืนหันหลังให้โซฟาเนี่ย ก็ต้องหันมาด้านซ้ายเพื่อเดินไปเปิดตู้เย็นนะ ในตอนที่กำลังจะเดินไปเปิดตู้เย็นนั้นน่ะ หางตามันก็เห็นว่าเหมือนมีอะไรตะครุ่มตะครุ่มอยู่ซ้ายมือนะครับ ซึ่งตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยมันก็คือโซฟา แล้วเมื่อเธอหันไปดู ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนโซฟานะ ลำตัวของเขาเนี่ยหันไปทางทีวี แต่ว่าใบหน้าเนี่ยหันมาจ้องมองที่แฟนผม เรียกได้ว่าเป็นการที่ตาสบตาเป็นครั้งที่สองแล้ว แล้วสิ่งที่แฟนผมทำเนี่ยก็คือการใจดีสู้เสือนะ แต่นี่ต้องเรียกว่าใจดีสู้ผีมากกว่า เธอก็ทำเป็นเหมือนไม่เห็นอะไร แล้วก็เปิดตู้เย็นเอาพวกวัตถุดิบมาทำอาหารต่อไป แต่ความอยากรู้ของคนเนี่ยมันก็ไม่สามารถหยุดยั้งได้นะครับ เธอเลยตัดสินใจหันไปตรงโซฟาอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ผู้หญิงคนนั้นก็ได้หายไปแล้ว แฟนผมก็เลยพูดลอยๆขึ้นมาว่า จะอยู่ที่นี่ก็ได้นะ ไม่ได้ว่าอะไร แต่ขอร้องว่าอย่ามาทำให้ตกใจได้ไหม ต่างคนต่างอยู่ได้หรือเปล่า และนี่ก็คือสิ่งที่แฟนผมได้บอก หลังจากที่ผมเลิกงานแล้วก็กลับมาที่ห้องแล้วนะครับ แล้วนับจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ย แฟนผมก็เล่าให้ฟังเรื่อยๆเลยนะครับว่าเจอยังไงที่ไหนบ้าง เรียกได้ว่ามาเป็นคอมโบเลยล่ะครับ อย่างเช่นก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย เธอก็ยืนซักผ้าอยู่ตรงระเบียงนะครับ แล้วระหว่างที่รอปั่นผ้าอยู่เนี่ย เธอก็เล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยเปื่อยนะ ตอนนั้นน่ะผมยังนอนหลับอยู่ในห้องเลยเพื่อนๆ เมื่อเธอหันเข้ามาในครัว ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ในห้องน้ำ โดยครั้งนี้จะเป็นการยืนหันหลัง ซึ่งตำแหน่งที่ยืนเนี่ยจะอยู่ใต้ฝักบัวนะเพื่อนๆ เมื่อเธอเห็นดังนั้นเนี่ย แฟนผมก็ได้ถอนหายใจไปเฮือกใหญ่นะครับว่าก็ประมาณว่าชอบทำให้ตกใจอยู่เรื่อยเลย พอหันไปดูอีกครั้งเนี่ย ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นก็ได้หายไปแล้ว แต่ด้วยความที่ผมกับแฟนเห็นว่า ต่อให้เขาจะอยู่ร่วมกับเราเนี่ย เขาก็ไม่ได้มาทำอะไรเรานะ ก็แค่มาปรากฏตัวให้เห็นก็เท่านั้น แล้วก็แน่นอนครับ ผมกับแฟนก็ยังอยู่ที่นี่กันต่อไป มีอยู่วันหนึ่ง ผมก็ลงไปซื้อพวกน้ำแข็งน้ำโค้กอีกตามเคยนะครับ ระหว่างที่ผมเดินอยู่ที่ร้านค้าเนี่ย แฟนผมก็ได้โทรเข้ามานะ แล้วถามว่าได้กลับมาแล้วยัง ผมก็บอกว่าจะกลับมาได้ยังไง ก็เพิ่งออกมาไม่ถึงห้านาทีเอง แฟนผมก็บอกกลับมาว่า อ๋อ โอเค โอเค งั้นรีบกลับหน่อยนะ ไอ้ผมก็งงแล้ว เอ้า อะไรเนี่ย คิดว่าโทรมาแล้วมีอะไรใช่ไหม ผมก็รีบกลับไปที่ห้องนะครับ พอเปิดประตูเข้ามาเนี่ย แฟนผมก็รีบเดินมาบอกทันทีเลยว่า เมื่อกี้กำลังล้างจานอยู่ อยู่ดีๆก็มีเสียงเคาะ เธอก็เลยคิดในใจนะว่า เอ้า กุญแจห้องก็เอาลงไปเนี่ย ทำไมไม่เปิดเข้ามา ทำไมต้องเคาะด้วย พอแฟนผมเปิดประตูออกมาเนี่ย สรุปว่าไม่มีใครเลย ผมก็เลยบอกแฟนไปว่าอาจจะเป็นห้องข้างๆหรือเปล่าหรือว่ามีใครที่มาหาเพื่อนที่นี่แล้วมาเคาะห้องผิดก็ได้นะ แล้วแฟนผมก็ตอบกลับมาว่าแต่ทำไมเสียงเคาะเมื่อกี้มันเหมือนเคาะมาจากด้านในเลย ก็คือในห้องนี่แหละ ผมก็เลยบอกว่าเธอคงจะคิดมากไปแหละ พออยู่คนเดียวแล้วก็มันก็จะฟุ้งซ่านแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เมื่อเจอบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจเอาเรื่องพวกนี้เนี่ยไปบอกกับพี่รปภที่คอนโดนะครับ เพราะว่ารปภกับผมเนี่ย เราถือว่าสนิทกันระดับหนึ่งเลยนะ ถึงแม้ว่าพี่เขาจะอายุเยอะกว่า แต่เหมือนว่าผมกับพี่รปภเนี่ยก็คุยกันได้แทบทุกเรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่ เออผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ารปภคนเนี้ยแกจะเรียกผมว่าพี่นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะอายุน้อยกว่าก็ตาม ส่วนผมจะเรียกพี่แกว่าบัง เพราะว่าบังเป็นคนสามจังหวัดชายแดนนะครับ มาทำงานที่นี่ บังได้ถามผมมาว่า แล้วพี่ได้สังเกตหรือเปล่า ว่าห้องของพี่มันตรงกับอะไร บังก็เลยบอกว่า พี่ลองไปดูแล้วก็ ไปอยู่ในห้องนอนแล้วนะก็เปิดหน้าต่างออกมาดูและมองดูด้านล่างเนี่ย เมื่อบังพูดแบบนั้นเนี่ยผมก็นึกได้ทันทีเลยนะ เพราะว่าเวลาผมอยู่ห้องเนี่ยผมจะชอบเปิดหน้าต่าง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรเลย ก็เห็นว่าเป็นเรื่องปกติ ก็คือห้องของผมเนี่ยตำแหน่งของมันจะตั้งตรงอยู่กับศาลพระพรหมแบบเป๊ะๆเลยนะครับ สมมุติว่าห้องของผมเนี่ยมีขนาดสิบเมตร ตำแหน่งของศาลพระพรหมเนี่ย จะตั้งอยู่ตรงกลางหรือว่าเมตรที่ห้าพอดีเลยครับ ซึ่งมันก็ถือว่า ตรงกันจนน่าตกใจเหมือนกันนะ แล้วบังก็ได้บอกผมอีกว่า อันนี้เป็นแค่เรื่องที่เขาเล่ามานะครับ เหมือนพวกนิติอะไรเขาจะเล่ากันแล้วก็บังก็ไปได้ยินมา บังได้บอกว่าตำแหน่งที่ศาลพระพรหมตรงนั้นตั้งอยู่น่ะ มันเคยเป็นหลุมฝังศพของใครคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นผู้หญิง ไม่มั่นใจว่าจะเป็นเจ้าของที่ดินคนเก่าหรือว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรกับคอนโดแห่งนี้นะครับ แล้วสิ่งที่บังบอกผมมาเพิ่มเติมก็คือ เวลาที่บังเข้ากะกลางคืนเนี่ย บังก็เจอเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องอธิบายการทำงานของรปภที่นี่นะครับว่ากลางคืนเขาต้องทำอะไรบ้างนะครับ โดยหน้าที่หลักๆของรปภคอนโดเนี่ย นอกจากต้องคอยเฝ้าที่ป้อมยามหน้าประตูคอนโดนะ ในช่วงค่ำหรือว่าช่วงเที่ยงคืนเนี่ย พี่รปภทุกคนจะต้องเดินมาเช็ครถที่ว่าเข้ามาจอดในคอนโดนะครับ โดยการจดป้ายทะเบียนของทุกๆคันในคอนโด เพื่อที่จะเช็คดูว่ามีรถคันไหนที่ไม่ใช่ของลูกบ้านที่เข้ามาจอดในคอนโดบ้างหรือเปล่า เพราะโดยตามกฎแล้วเนี่ย รถของคนนอกเนี่ยจะจอดในคอนโดได้ไม่เกินสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แล้วระหว่างที่บังเขาเดินมาถึงศาลพระพรหมเนี่ย ข้างๆศาลพระพรหมมันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าเป็นต้นไม้ใหญ่เลย แล้วสิ่งที่เขาได้เจอเนี่ย เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนต้นไม้นะครับ โดยที่มีขาห้อยลงมา เมื่อบังเห็นดังนั้นเนี่ย แกก็ไม่ได้กลัวอะไรนะ เพราะแกก็เป็นอิสลามบางทีเขาก็อาจจะมีคำสอนบางอย่างที่เราไม่เข้าใจนะครับ แกก็เลยมองเป็นเรื่องปกตินี่แหละ บังแกบอกว่าแกเจอแบบนี้แทบทุกคืนเลย โดยเฉพาะช่วงไหนที่เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย แกแทบจะเจอทุกครั้งไปเลยนะครับ ผมก็เลยบอกกับบังว่านี่อาจจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า บังก็บอกว่าน่าจะเป็นไปได้นะ ถ้าหากว่าเขาเป็นเจ้าของที่แห่งนี้จริงๆเนี่ย เขาน่าจะไปได้ทุกบริเวณของที่ตรงนี้เลย เมื่อคุยเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เอาเรื่องราวพวกนี้ไปบอกกับแฟนนะ แฟนผมก็ไม่ได้พูดอะไร แล้วพอมาวันหนึ่งเนี่ย ผมกับแฟนก็ตัดสินใจว่าจะกลับไปที่บ้านกันนะครับ โดยที่บ้านแฟนผมเนี่ยอยู่ระนอง ส่วนผมเนี่ยก็อยู่กระบี่ โดยผมมีแผนที่จะกลับบ้านเนี่ยประมาณสามคืนกับสี่วันนะครับ แต่ปัญหาก็คือห้องของผมเนี่ยแอบเลี้ยงแมวไว้ด้วย ผมเลี้ยงไว้ทั้งหมดห้าตัวเลยนะ และแน่นอนว่าผมไม่สามารถเอาแมวกลับไปได้ เพราะว่าถ้าถือแมวลงไปเนี่ย บางทีพวกนิติก็อาจจะเห็นก็ได้ ผมก็เลยตัดสินใจโทรหาพี่ๆในวงนะครับ ที่เล่นดนตรีด้วยกันเนี่ย บอกแกว่ารบกวนช่วยมาให้อาหารแมวกับเปลี่ยนทรายแมวให้หน่อยนะ พี่เขาก็บอกว่าโอเค หลังจากนั้นผมก็กลับบ้านนะครับ ผมจำได้เลยว่าวันที่สองเนี่ยหลังจากกลับบ้านมาแล้วเนี่ย พี่ในวงผมก็ได้โทรมา ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เมื่อกดรับสายปุ๊บ พี่เขาก็บอกว่า น้อง พี่ว่าพี่โดนแล้วแหละ เมื่อผมได้ยินดังนั้นเนี่ย ก็พอจะรู้แล้วนะ ก็เลยถามว่าแล้วตอนนี้พี่อยู่ไหน พี่เขาบอกว่าตอนนี้พี่กลับมาแล้ว แต่พี่ให้อาหารแมวกับเปลี่ยนทรายแมวให้แล้วนะ โอเค เมื่อผมรู้ว่าพี่เขาไม่ได้อยู่ที่ห้องผมแล้วเนี่ย ผมก็เลยถามเลยว่าไปเจออะไรมา พี่เขาได้บอกมาว่า พอให้อาหารแมวกับเปลี่ยนทรายแมวเสร็จเนี่ย พี่เขาก็นั่งดูดบุหรี่อยู่ตรงระเบียงนะครับ โดยลักษณะการนั่งเนี่ย ก็จะนั่งหันหน้าออกนอกระเบียงกินลมชมวิวไปเรื่อย แล้วในระหว่างที่พี่เขากำลังจะเขี่ยขี้บุหรี่เนี่ย หางตาก็หันไปเห็นด้านหลังนะครับ เหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ เมื่อหันไปดูเนี่ย ปรากฏว่ามันเป็นเงาสีดำที่มีรูปร่างเหมือนคนนะ ยืนมองแกอยู่ตรงนั้นน่ะ พอเมื่อแกเห็นดังนั้นแล้วเนี่ย แกก็ทำอะไรไม่ถูกนะ แล้วเงานั้นมันก็สลายตัวออกไป พี่เขาเลยตัดสินใจ รีบดับบุหรี่แล้วก็รีบกลับห้องทันทีเลย พอถึงห้องปุ๊บแกก็รีบโทรมาบอกผมนี่แหละ แล้วก็มาถึงครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วครั้งนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมกับแฟนเนี่ย ยอมย้ายออกจากคอนโดนี้ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันก็เกิดขึ้น ในคืนคืนหนึ่งที่ผมต้องไปรับงานแทนอีกเช่นเคยนะ ผมจำได้ว่า ผมต้องไปเล่นดนตรีช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งนะ ก็เท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยแฟนผมก็ต้องอยู่ห้องคนเดียว แฟนผมได้บอกว่า ตอนที่ผมออกไปทำงานเนี่ยเธอก็นอนเล่นเกมอยู่ในห้อง ตอนนั้นก็เปิดแอร์ปิดไฟแล้วก็ปิดหน้าต่างทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ แต่อยู่ดีๆเนี่ยผ้าม่านของห้องนอนเนี่ย มันก็มีการขยับ ตอนแรกเนี่ยเธอก็คิดว่าอาจจะเป็นลมจากแอร์หรือเปล่า แต่ถ้านึกถึงหลักความเป็นจริงเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ เพราะว่าผ้าม่านเนี่ยมันก็เป็นผ้าม่านแบบราวนะ โดยจะมีความสูงประมาณสองเมตรแล้วก็ยาวประมาณสี่เมตรนะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นผ้าม่านที่มีน้ำหนักใช้ได้เลย แล้วถ้าลมแอร์จะพัดให้มันเคลื่อนไหวขนาดนั้นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับ แต่มันก็ไม่ได้จบแค่นั้นละสิ เพราะเมื่อเธอมองดีๆเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ได้เกิดมาจากลมที่พัด แต่มันเหมือนมีใครคนหนึ่งยืนอยู่หลังผ้าม่านแล้วก็เคลื่อนไหวไปมาอยู่อย่างนั้น แล้วอยู่ดีๆเนี่ยผ้าม่านมันก็นูนออกมาโดยที่มีลักษณะเป็นเหมือนร่างคน เมื่อแฟนผมเห็นดังนั้นแล้วเนี่ยถึงกับต้องตัดสินใจหันหน้าไปอีกทางหนึ่งทันทีเลยนะ ก็คือแฟนผมได้หันไปทางขวามือ ซึ่งนั่นก็จะเป็นประตูของห้องนอนนะครับ แต่เจ้ากรรมประตูนี้เนี่ยมันก็เป็นกระจกซะงั้น เท่ากับว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็ยังเห็นภาพสะท้อนอยู่ดี และภาพเงาสะท้อนที่เห็นในกระจกเนี่ย ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ได้เดินออกมาจากผ้าม่านแล้วก็มานั่งอยู่บนเตียง เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย แฟนผมจึงตัดสินใจเดินออกมาจากห้องอย่างไวที่สุด แล้วก็เปิดประตูออกไปยืนอยู่หน้าลิฟต์เลยนะครับ และเธอก็รอจนกว่าผมกลับมาซึ่งนั่นก็กินเวลาไปประมาณสี่สิบนาทีเลยทีเดียว เมื่อผมกลับมาถึงเนี่ยแฟนผมก็ได้เล่าทุกอย่างให้ผมได้ฟัง ผมก็เลยบอกไปว่า ถ้าเขาจะมาแกล้งขนาดนี้เราควรย้ายออกกันดีกว่า แล้วคืนนั้นผมกับแฟนก็นอนกันแบบนอนไม่หลับนะเพื่อนๆ พอเช้าวันถัดมาเนี่ย ผมจึงตัดสินใจทักหาพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็บอกทุกอย่างให้พี่ๆเขาฟัง เมื่อพี่เขาได้ยินดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็พูดประมาณว่าหูยจริงเหรอ มันมีจริงๆเหรอ ความคิดในหัวผมเนี่ยจากที่ได้ดู reaction จากพี่เขานะ เหมือนพี่ว่า เหมือนว่าพี่เขาจะรู้อะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่กล้าบอก ผมเองก็เข้าใจนะอาชีพของเขาเนี่ยก็จะเป็นนายหน้าหาลูกค้ามาเช่าคอนโด เขาก็คงกลัวผมจะไปบอกคนอื่นอะไรประมาณนั้นแหละ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แล้วจากการที่ผมออกก่อนที่สัญญาจะหมดเนี่ย ทำให้ผมไม่สามารถได้รับค่ามัดจำคืนมา แต่เรื่องนั้นผมก็ไม่สนใจแล้วครับ ยังไงก็ขอออกมาจากห้องนี้ก่อนแล้วกัน หลังจากนั้นผมกับแฟนก็ได้เริ่มย้ายของ แล้วก็ไปอยู่ที่อยู่แห่งใหม่กันครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ แล้วถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องสยองขวัญจะมาเล่าให้เราได้ฟังกัน ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วถ้าหากว่าใครต้องการจะพิมพ์เป็นการส่วนตัวเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ เอาไว้ใต้รายละเอียดคลิปนี้นะครับ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณครับ แต่ทว่าที่อยู่แห่งใหม่ที่ผมกับแฟนได้เข้าไปอยู่เนี่ย มันก็ยังเจอเรื่องพวกนี้อีกเช่นเคย